จักรยานขาไถ กิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านร่างกายสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬาค่ะ บรรยากาศความสนุกสนานของเด็กๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ ที่ได้มีการรวมกลุ่มกันของเด็กๆที่มีอายุ สองถึงแปด ขวบค่ะ มาเล่นจักรยานขาไถ ภายใต้ชื่อกลุ่มปัตตานีบาลานซ์ไบค์ซึ่งทุกๆตอนเย็นค่ะ ผู้ปกครองจะนำบุตรหลานมาฝึกซ้อมและออกกำลังกาย ที่สนามปัตตานีบลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โดยมีโค้ชอามีนมะประสิทธิ์ค่ะ โค้ชประจำกลุ่มก็เผยถึงความท้าทายในการสอนเด็กวัย สองถึงแปด ขวบ ซึ่งต้องอาศัยความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะวัยนี้นะคะ น้องๆวัยนี้มีสมาธิสั้นและมีเทคนิคที่จะทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกสนุกที่อยากจะเล่นอยู่เสมอ และที่สำคัญก็ต้องมีความปลอดภัย มีอุปกรณ์ safety อย่างหมวกกันน็อก สนับแขน สนับขา ถุงมือรองเท้าเพื่อลดอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ทางด้านของคุณนาอาฟปุตินะคะ หนึ่งในผู้ปกครองก็ได้มีการเปิดใจค่ะว่าหลังจากที่ลูกของตนเองได้มาเล่นกีฬาจักรยานขาไถก็ทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ซึ่งเด็กๆจะได้ทั้งสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดีด้วยค่ะ รวมไปถึงการสร้างสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวอีกด้วยสำหรับจักรยานขาไถนะคะ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กๆแล้ว ยังช่วยฝึกให้มีระเบียบวินัยและสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กและผู้ปกครอง และยังสอนให้เด็กๆมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และยังรวมไปถึงเป็นการจุดประกายฝันให้เด็กๆจะเป็นนักกีฬาในอนาคตต่อไปอีกด้วยค่ะ